เอิ้นมันแม่ เห็นได้ ลูกเนี่ย เอิ้นแม่นาง
เฮ้ย
มาแล้วแม่ ยาคูขึ้นมาแล้ว
ยาคูขึ้นมาแล้วยาคูขึ้นมาแล้ว
เอาเอิ้นว่าลูกมันเดี๋ยวนี้
เฮ้ยยาคูขึ้นมาแล้ว ไป ไปจะสินะ เบิ่งไป เออเราหาลูกเรา นี่คือไห้นะ เป็นยังนะเราไห้ยังนะ หาลูกบ่เห็น โอ้
ไปหาลูก
โอ้ลูกบ่เคยป้าแม่
ไปหาลูก
สิชื่อให้กินบ่ล่ะอ๋อ เจลาใจป้ามื้อนี้เจลาสิชื่อ
กินบ่ล่ะ
โอ้ ทายกับสบายดีเด้อปะลุงอ่ะกะยินดีต้อนรับช่องสาวบุญ บ้านนา
นี่มันมาแต่เฮือน
นี่กับพี่เนาะอยู่เฮือนบุญคือเก่าเด้อทงเท่าได้แม่ทงเท่าได้
เกลืออีเกลือก็ดี
พ่อเจลาเรียกมานี่ หัวมาแทบมานี่ยากเลยกินว่าเราอ่ะ เออ
โอ้ย
โอ้มาพ่ออยู่ว่าเงินน่ะ ค่ะเจ้าก็อีกแล้ว
นั่นต่ำแล้วบัว
โอ้ป้าเงินไหนมันนั่นใจเลยว้าเงินไหนมันนั่นใจเลย
เอาไปหน่อยโอ้ยไปซื้อยืนเอายามื้ออื่นแน่
อ่าสุขสีเรียกซ้ำว่าแต่ช่องพูด
อุ้ย อยากกินในนี้ต้องมันขาด ถ้าเข้ามานี่ได้จักสามโมง
สอง
เขาอยู่น้ำยาเลย
นายญาติเงินเฮ้ยบัดนี้แม่ค้าญาติเงินเนาะ
มีกล้วยแล้วเหรอ กล้วยเอา ไปกล้วยกับพ่อแล้ว ได้มีอยู่
ซีมึงรู้เหรอวะ อันนี้พอมันเทศอะเด้อ
เต็งก็ไปเอามือ
ไปเถอะเฮ้ยไปแถวนั้นไป เข้าไปหันมาหันเครื่องนั่นน่ะ ไป ไปเลยไปไปพุ่นไปเอาไป ไปหั่นเครื่องตำ ประเทศได้ก็ย่อเข้าได้นี่ ไปไปเบิ่งก่อน ขนาดย่อได้เลยนี่ สวัสดี
สบายดี
แซ่บบอกสวัสดีเรา
แซ่บอยู่
ไปมาเลย มาทางพี่เด้อพี่น้องเนาะ มาหาเครื่อง มาพี่ พี่บ่ต้องกินมักชนีนะมาพี่ก่อน โอ้ห้ามมาได้ห้ามมากินจะดีแหละมาพี่ก่อนหน่อย
เฮ้ยมือเฮือนเราเมื่อ
โอ้ลายนี่มือกันสั่งเตี้ยนะ ชองก็ซ้ำหอไว้นะ
เฮ้ย มาพักกระทุงนะเฮ้ย
หากระซ้ำมาเถอะ ซ้ำมาปัดมึงเด่นนะ เฮ้ยกระซ้ำนั่นนะเฮ้ย มาไว้เขาถอกต่ำมาดิ เดี๋ยวให้หมอวี่ไปเอาอยู่ มือกันสั่งเตี้ยเนาะพอดีชองก็ซ้ำ อ่ะโอ้ย ชุบชิบชุบชิบกันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยขึ้นบ่ไล่แล้วเตียงมันสูง
เตียงมันสูงแน่
เตียงสูงเตียงสูง
เตียงสูงเนาะ
เออขึ้นบ่ไล่ขึ้นบ่ไล่
เฮากระสูงอยู่แต่บ่ซ้ำเตียงบ่
มาชอบเลย ยัดชงขาดเป้าอีก วันนั้นโยกขึ้นเตียงทำแม่ชงขาดละ
นั่งดิ
นี่กำลังเริ่มจกข้าวจกน้ำเนาะ นี่จะคล้องเลยช่องห้อยนะช่องห้อยจกไม้เลย ดัง ตำหง ได้ยังช่องฟังได้ช่องฟัง อ่ะมา เป็นมือกล้องไงแม่อ้วนสองเครื่อง เออ เมื่อนั้นมือเฮือนเจ้าน่ะเสร็จหมูเฮ็ดจังไดเขาเจ้าให้หมูเมื่อกินบ่ อ๋อเขาว่าเช้าลืม <laughs> ลายซ้ำ เนาะ ลายดีมันน่ะบางหุง
สองสาม
ชงก็ซ้ำแน่น
สองถุงยางหูใหญ่นะ อันว่าตอนขูดสองสามใหญ่
สามไม่ครัวเฮ้ยสี่ไม่ครัว
ใส่ถังน้ำแข็งนะเสีย
ทางบุญเป็น แผนกปาดบางเด่น คือฮ้อนไต้หวันเนาะ สวัสดีเป็นกำลังใจเด้อ <laughs> อุ้ยมือจับ <laughs> เริ่มย่อเข่าแล้วเนาะนั่นนะกะ อย่างที่เราหาลูกเรากินนี่ ตกใจกี่ว่าเราให้ยังวะ
เราตกใจแล้วบอกเคยหาลูกป่านนี้ตกใจบอกมัน กับมันนั่นว่าไปมันละเลอละเลมันนั่นทางอะไรก็ที่ย่านนั่น
เราบ่เคยไปห้างแม่บ่
ย่านนะเนาะเคยพาลูกเพื่อ
พอลูกเรามาแต่ไทยเลยเนาะ
โอ้ยตกใจแล้วเฮ้ย
เราพอแม่เราเสียเราหาสิมานี่ทีนี้เราก็อยู่ไทยเนาะลูกเราก็บ่เคยดิ้นกับหมู่กับครู บ่คือลูกเฮาได้คำนี่จังไปเอาน้ำเพิ่น
ใส่กับหมู่บัดสิ
โอ้ยสบายได้ดิ้นกับหมู่เนี่ยบ่ลืมหมดแม่ มื้อเช้านี่ก็ให้เจ็บแขวว่าบ่ให้ไปก็ยังไป เดี๋ยว อ้วน ลูกสัตว์ว่าแม่กระเป๋าตัวนี้น่ะเอาเมื่อไหร่ก็เอาไปเมื่อไหร่ก็เอาไปล่ะหมู่สิอายน้องพิงเราอ่ะเราสิว่าเราอายเนาะหมู่ก็บ่ว่าได้ หมู่สิอายน้องพิงเราอ่ะ ใบเก้าเราอ่ะ เมื่อไหร่ก็เอาใบนี่ไปเราอ่ะ หมู่สิอายน้องพิงนั่นเราอ่ะ ก็ว่าไปดิ ใส่ตำอีกแล้ว แต่ตกเตียงนี่ได้ช็อตแน่นอน ไปอย่าเฮ็ดเพชรลายเด้ออ้วนเด้อ ใจผู้เฒ่าใจผู้เฒ่า ใส่ลายแซ่บลายแซ่บหน่อยแซ่บหน่อย
ยังว่าจัง
นี่ก็อยู่ห้องแผนกแม่ครัว
ตากแดดเนาะ ตากแดดมันกรอบเลย แตกสิ
ใช้ไฟนี่เหรอ
ต่ำแท้ดิ
ทำไม
เตียงสูงไง
กินเรียนนะเฮาขึ้นสูงอ่ะ เริ่มมาแล้วบัดนี้ เดี๋ยวเข้าตอนรอบนี้ก็สำบายล็อกบัดนี้ตอนแรกจะรอบแรง เจ้าภาพหัวมุน
เทิงหัว
อืม ฮะ
เอาบ่มาบ่
เอาตำหุ่งมากินเด้อเพิ่นว่า
นี่ว่าเราบ่มามื้อนี้ติ เฮ้ยบ่อยบาดบ่
สัมภาษณ์มานะอาเฮ็ดหยังบ่ได้
สอแม่มันได้สอเฮา
แม่นแล้วเนาะ เอาสิเมื่อจังยั่วเอามันจังบ่เซ็ง
แม่มันเริ่มฟัง
จกขอกล้าเกียม จะว่าเฮ้ยงานนี่ปลอดภัยบ่มีตามตัว หาเดียวบ่เห็นเด้ เออ
เห็นว่า มีใครมาตำหุ่งตำหุ่ง
เอากลับเข้ามาโดดว่าอ้วนป้าไปหาตำหุ่งช่วยเพิ่นป้าว่ะ เพราะว่าเฮือนเพิ่นก็ใกล้กับเฮือนแม่อ้วนนี่เนาะ คนฮู้จักลึงเคยกัน โอเค คนบ่หลายปานใดเนาะ เฮือนครัว คนบ่หลายปานใด
ได้ก็มี บ่ว่าพื้นคน
ยังอยู่ได้ คือว่ายังกระสอบอยู่ในเฮือนเขายัง
ยังบ่ได้ยัง ยังบ่ได้ยังบ่ได้ยัง
บ่เนี่ยตำมันให้ย่อแขกก่อนนะ เขาจะเอามาห่อตำเอา เออ ไปแม่แผนกแม่ครัว ทั้งแม่ครัวอยากอะ
เฮ้ย บ่ยังบ่ได้นะ แม่พายายพ่วงมาแถวนี้ก็ได้
พี่น้องแล้วว่าติ
พี่น้องเอ้ย แม่พายายพ่วง
ได้
ข่อยซื้อสองกระสอบ ซื้อน้ำมันมันคืออะไร ได้สามใหญ่
ใหญ่
ใหญ่เด้ ใครก็ว่าเรามาแต่หน้าแล้วเลยนะ เออ
ใหญ่หน่อย ใหญ่ใหญ่เนาะ ถ้าไปจนพาว่าพาให้ไปเที่ยว
แต่ก็ว่า โอ้ นาสังเตี้ย เราหน้าเราลาย มังฮุงบืดไผวะ
เกี่ยวข้าวลาย
ห่วง
ตามเองก็พอได้กินอยู่
เฮ้ย เอาแต่บักนาวกับมะกอกเด้อ บ่ต้องเอาแนวอื่นไปนำเด้อ
บ่ต้องเพิ่มเด้อติ
เออ
บ่ได้สั่งพิเศษอะ บ่ต้องเพิ่ม บ่ได้สั่งพิเศษบ่ต้องเพิ่ม เดี๋ยวเพิ่นสิให้ บ่ เพิ่นบ่สั่งแพงว่า เพิ่นให้ได้
ปาดที่เงียบหน่อยๆ ก็บักนาวอะ เออ บ่ไปเฮ็ดยังมีติเพิ่นอยู่ได้ เขาสิให้รูปประกอบยาละภาคเพิ่น
มาเลยมาแม่
เออ จะมา มาแม่ บ่เฮ็ดยังติเขาอยู่ เขาจะว่า มีแต่เอื้อน้องพี่เจ้าของเลยเนาะ นี่
ย้อนจะรู้
ไปน้องหมู่คู่ในการอยู่ร่วมกันเพื่อนใกล้กัน เห็นกันตั้งแต่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ ได้ <laughs> ได้บอกกันบ่ได้เกณฑ์กันแน่เฮ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ยังว่าสุภาพอยู่ด้วยนี่ เออ
บ่เต็มหรอก
ก็ซะ
ในตัวใหญ่ได้มันค่าสบาย
บ่ได้ซื้อบ่ก็หอมแต่ เพื่อนช่างเตี้ยบ่นั่นหารบ่คักแต่บ่แดก
มาบริซื้อแล้วขอ
คอเออ <coughs> มื้อนั้นน่ะปลาแดกขวดเอาเฮือนเจ้าน่ะ ปลาแดก
ซื้ออยู่ใดเขาซื้อ4 โลแล้วเขามาแถมปลาแดกขวดบอก
แล้วในเดียวได้ห่อตามมันเนาะปลาแดก
มันโดดมัน
ได้ไป
ว่ามันนัวนะ
อยู่ท้องบนไปซื้อละไปเบอร์ลงไปยังเหลืออยู่เดี๋ยวนี้
โอ้
ตอนน้ำปลาแดกขวด
ปลาแดกขวดหะทอกใส่กระปุกเอา
เพราะว่า
ปลาแดก
เห็นเต็งหนึ่งน้ำก้นมันหน่อยหนึ่งนะ
เออ
บอกไม่ครัวว่าอยู่ว่าขึ้นมาเอาเด้ออยู่นี่อยู่นี่เด้อใส่ขวดไว้
เอาว่าอยู่ปลาแดกบ่ได้มื้อนั้นน่ะ
ยังอยู่ได้
เออบ่ได้เอาสิไปคอเอา
ขึ้นมาเอาเนาะบ่ถามเลย เด็กว่าปลาแดกขึ้นเหลือซื้อ4 โลนึงก็ว่าอยู่
เกลือติ
ว่าก็ไผ
ขึ้นก้นน้อยเดียวได้ขึ้นก้นน้อยเดียวได้มื้อนั้นนะ
ยังติดกระปุกใหญ่
ได้เวลาเพิ่นนั่นน่ะเปิดอันปลาแดกขวดใส่กระปุกเอา
อันนี้มันจะหมดแซ่บ
แซ่บ
มันตัดกันเลย
เออ
มื้อนั้นน่ะ
4 โล
เหลือ
เด็กว่าจัง
สองมือบ่ได้
จักหน่อย
เออ
ใกล้ๆตู้เด้ตั้งไว้ให้เป็นนัวมันอย่างนี้
ทางเทิงทางเทิงน่ะชุมเฮาบ่ได้ขึ้นชุมเฮาอยู่เพจทางต่ำพี่
เพราะว่าข่อยอยู่ตู้ก็ได้กันไม่ถาม
มันอย่างเขาก็มองหมู่เลยเด้
หมู่ได้ว่าหมู่เอา ก็บอกอยู่แต่ของเรือนปลาแดกขึ้นเหลือแต่ว่าซื้อ4 โลขึ้นเหลือก็บอกอยู่ แค่มันเพิ่นบ่ได้ขึ้นไปเอา มันมีสองกระปุกเด้
เฮ้ยบ่ได้มีมื้อนั้นคือมื้อนั้นบ่
บ่ได้ว่าแซ่บ
โอ้ยก็ บ่ได้ชะเอาไว้กินเองจ้าน่ะ
วิญญาณตู้
3-4 โต
แบ่งกันก็แบ่งบ่ถือ
ก็3-4 โตเลย
ถังบักไงบ่
ตามไง
เขากินบ้านนี่เด้
เออ ตอนนี้เป็นเริ่มย่อข้าวย่อน้ำแล้วเดี๋ยวเพศทางญาเพิ่นสันเพศแล้วเนาะสันเพศเพิ่นก็หยาดน้ำบาดนี้ให้พร ก็คือทาง เขาก็ได้ย่อข้าวย่อน้ำให้ กินบาดนี้
ว่าตัว
จักเนาะ
ป้าก็เว้าอยู่สิได้เด้
บ่ถามไป
มาหุงเราก็หลายแบบแต่ปลาแดกกันบ่ได้ว่ะ
กันนั่นเนาะ
เขาบ่จัก
ยันถามผู้จัก
ได้บอกแม่โม ยนหมอยนนั่นนะ
ว่าให้
แม่หมอยุน
เอออยู่เทิงแม่พ้องน่ะ
พริกแปลกเป็นงัวเกลือมยังอยู่นี่เด้อว่ามาหาเด้อซื้อปลาไปนี่ว่า เออหมูเนี่ยเนี่ย
แบบว่า มันขึ้นก้นมันน้อยเดียวนะกระปุกแบบนี้นะ
โอ้ยข่อยว่าอยู่ปลาแดกข่อยกระปุกนี่เป็นยัง
ได้ก็เอาปลาแดกขวดใส่
ปลาแดกขวด โอ้ย ถามเจ้าของแล้วหรือหัว แซ่บอยู่
มันก็ว่าได้ให้จ้ามันใหญ่ สิ้นไข่
ตำสองมือตะเก้าเปรก
สิ้นไข่นะ
นี่เรื่อยเลยอยาก
กินตำหุ่งกินสมผัก
แกงหน่อไม้เลย
ผักกระแซ่บ สิ้นไข่เขากินด้วย
ใจเฮ็ดบุญแบบที่บ่อยากมี
บ้านอื่นน่ะตำบักหุ่งทอดปลา
ทอดปลาแซ่บอยู่แล้ว
มันบ่มีแบบพาเฮ็ดได้ป่ะ
งานแต่งเธอก่อนจะเฮ็ด บ่ต้องชิ้นงัวเอาทอดปลาตำบักหุ่งพอ
บ่ขอถนัดทอดอีกแล้ว
เอออันนี้อย่าลืมเราเด้อ เฮ้ยเจ้าบ่าวเกิดแล้วว่าเจ้าบ่าวน่ะ
อันนี้คิดไว้คือ
คิดไว้ คิดไว้ซื่อ
ปลาทอดไก่ หนึ่งพักเฮ้ย หนึ่งพักหนึ่งยังแจ่วเนาะแจ่ว
ซอย
แล้วรถติดกับตัก
เฮามาซอยเพิ่นบัดที่เฮาหมู่ก็ไปซอยเฮาเนาะ ไปงานใดก็บ่เห็นหน้าเห็นตา โอ้ว่ะ อย่าไปได้เฮือนมันน่ะว่ะ ที่หมู่ยังบ่เห็นมาหาหอได้เนาะ เอาพื้น
เอาพื้น
เอาพื้นว่า
ว่าสู่กันฟัง
เอาสู่กันฟัง นี่เฮากะเกียมตอนตำเด้อ นี่เด้อเนาะ ยังบ่ได้ยอ เออ ผู้นี้บ่มาหากินเลย
นี่แล้วยังมา
จักปีนี่นะ
4 ปีกว่า ไปลงอยู่ทางมื้อนั้นนั้นแล่นไปลงลูกกระเบิดกระบะอยู่ทางมื้อใด
4 ปีปลาย ส่ำกันงามผิงเนาะ
เอามื้อเดียวก็โซดาได้ นี่เลยตอนเช้า โซดาตอนแลง อยู่นำยาย บ่ได้เห็นแม่มา
เออ หาลูกบ่เห็นไห้แล้ว เฮ็ดบุญนำแม่หาลูกบ่เห็น
พอดีขี้ดื้อเด็กน้อยไป
ลูกสาวเดียวเบ้ย เออ มีนะลูก มีลูกชายอีกเนาะ แม่นอยู่ อ่ะ ตอนนี้เราหาเคี่ยถ้วยเคี่ยหยังไว้ ไว้ตักแกง เดี๋ยวพี่น้อง หืม แม่หลานชายเจ้านะแม่เหยียบน้ำนะฮะ อืม
ไฟเหนียว
<laughs>
เปิดเหี่ยวมาพี่
ใคร
บ้านเนี่ยบ่ลงเรียนนะ บอกว่าเฮ็ดชั้นนี้ก็บ่ได้บ่ เอ้ยไปเฮ็ดลง ไปนอนอยู่พุ่นบ่
คมคมคมเนาะคมคมมาแตกปัวเราเฮียงกันเนาะ
เพชรกินบ่ตำงงเพชร
บ่ได้ยินหรอก ถอยสามัคคีกัน
ตามหลังป้านมาเห็น
เอาบ้านนี่ ฮะ
โอ้โหบ่เนี่ยผู้มังกิน
หมู
ว่าสิกินแบบนี้
เออ ใช่ถ้วยได้ก็จะไปกินอยู่ค่ะ ถามว่าจะไปกินอยู่ใช่ปะจัก
เอาเข้าไปกินข้าว
ลูกใหญ่อ้วนเลย เฮ้ยแล้วได้เลิบาทนี่ อืม
กินได้ผิด
เห็นกล้องบ่เห็นกล้องก็แบบนั้น
ตายเพิ่นติ
สไตล์นั่นแน่นะ ลูกใหญ่อ้วนนะเฮาเอาเงินให้ยังบ่เอาอ่ะ
หน่อยเทื่อแล้วถ้ามันสิเอารถนะ
อืม
มันสิเดียวเบิ่งหน้าก่อน
เขาถามมาตูโรงเรียนน่ะตัวอยู่ห้องใดบ่จัก
อ่ะมันลงมันเข้าห้องบอกโยว่าอยู่
เออ
ลงไปลงอยู่โรงเรียนลง
เนี่ยนะ
แต่ว่ามันบ่ได้เข้า
นี่ย่อนี่ไปเนาะตะแกง
เออลงอยู่แต่บ่ได้เข้าห้องหั่นนะ
นี่ลงแล้วบัดนี้ ได้เข้าบ่
มันก็ลงกับแม่นของมันอยู่ ถ้าเราโทรบอกเอาใครอยู่ เอาบอกแม่เวนได้มื้อน่ะไปนะลูกชายลง เออโรงเรียนก็บ่เข้าห้องว่ะ มันอยากได้เมียนะว่าแม่เวนวะ เขาให้ได้เมื่อแก แม่เวนว่ามันอยากได้เมียน่ะจักน่ะ เนี่ยหัวมันบ่เข้า
บัดนี้ ลงมาทางรุมนะเพิ่นสิช่วยข้าวบัดนี้ ถ่วงน้องนี่ ไปเอาถอยไปพุ่นก่อนหืม แล้วเช้าเลย
สิเบิด กระดูกมันจะคุ ปิดเลย
มาเท่านี้บ่ เอา
ถ้าว่าเฮาย่อเพิ่นก่อนน่ะ เพิ่นว่าอยู่ในเฮือนมีอยู่บ่
เขาว่ามันมีเหลืออยู่ใน
ยายเข้าแล้วบัดนี้เนาะ ยายเข้ายายน้ำ ใช้มีผู้เดียวนี่บ่นี่ ประตู มีผู้เดียวบ่เคยนะ
เคย เดี๋ยวเบิ่งกรุงเทพผู้เดียว
โอ้ นั่นน่ะ เคยไปเห็นแล้วมาผู้เดียว
<laughs>
เบิดบัดนี้ ไป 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 เฮาสิได้ขอไปหาตักตำก่อนบัดนี้ บ่ได้มีตุ เอาเข้าไปแจกเพิ่นนะ พัก พัก พักตำบักหุ่งบัดนี้ เอาครกเข้าในเถอะ น้ำมันแตก ย่อข้าวย่อน้ำบาดนี้ ได้กระโตกแล้ว หากระโตกนะให้เราเลย เอาไว้นำได้แต่ตำหุ่งนะ ย่อตำหุ่งเลย ย่อลาบเทิงเลย แซ่บอร่อยบ่ อ่ะเนาะ โอเค ป้าลุงเอ้ย สำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุง FC ทุกๆ ท่านเด้อ เดี๋ยวมาช่วยเพิ่นตักตำบักหุ่งก่อนบาดนี้ เริ่มกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อ สบายดี สบายดี